เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณกิตติรัตน์ ปิติพานิชนะคะผู้อำนวยการสถาบันอุทยานการเรียนรู้ จัดงานเปิดตัวสถาบันอุทยานการเรียนรู้ ทีเคพาร์ค โฉมใหม่นะคะฉลองครบรอบ 16 ปี ภายใต้แนวความคิดนะคะ Journey to the Next Chapter เดินหน้าปรับทิศทางองค์กรนะคะพร้อมปรับโฉมใหม่ทั้งเสริมการให้บริการสุดล้ำให้เข้ากับยุคดิจิทัล พร้อมโชว์วิสัยทัศน์สุดสร้างสรรค์นะคะระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้คู่สังคมไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพของคนไทยให้มีทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเองตลอดทุกช่วงชีวิต ซึ่งถือเป็นกลไกหนึ่งในการสร้างทุนมนุษย์ที่มีความสำคัญ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะนักแสดงหนุ่มสุดฮอตขวัญใจสาวๆ อย่างหนุ่มกระทิงขุนณรงค์เข้าร่วมชมโฉมใหม่ของสถาบันอุทยานการเรียนรู้ ทีเคพาร์ค ณ บริเวณชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ครับวันนี้ก็ TK ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่เราก็ปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็มีล็อกดาวน์ที่เข้ามาด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราก็มีเรียกว่ามีพื้นที่ใหม่ๆที่เราเพิ่มเข้ามานะครับในห้องเด็กแน่นอนเข้ามาเรามี Toy Library นะครับสามารถเข้ามายืมของเล่นได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่มายืมหนังสือแค่อย่างเดียวนะครับแล้วก็เรามีแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับอย่าง MyTK เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้บัตรแล้ว นะครับพอลงทะเบียนใน MyTK เนี่ยจาก App Store เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถแค่เปิดแค่ QR code นะฮะแล้วก็จะต่อสมาชิกของ TK ก็จ่ายผ่าน MyTK เลยนะครับเพราะฉะนั้นบริการก็จะเป็น touchless เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะให้มั่นใจในการเข้ามาในพื้นที่นะครับว่าเรามีมาตรการต่างๆนะครับการรักษาความสะอาด นะครับมายืมหนังสือเราเรียกว่าของทุกชิ้นเนี่ยถูกเช็ดถูทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยถ้าท่านยังไม่มั่นใจพอตรงทางออกตรงทางเข้าเนี่ย จะมีห้องจะมีตู้นะฮะเอาไว้อบแสง UV อีกเรียกว่าฆ่าเชื้อโรคกันทุกขั้นตอน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้ามากันมาดูมุมใหม่ๆที่เราปรับปรุงแล้ววันนี้เรามีร้านกาแฟด้วย คอแห้ง มาจิบกาแฟของเราก่อนซึ่งมีเมนู ที่มันเรียกว่า unique จริงๆนะครับวันนี้เรามี Another Dot ซึ่งเป็นร้านกาแฟซึ่งเขาก็ตั้งใจทำเมนูจากหนังสือครับแล้วเดี๋ยวก็จะทำมาเรื่อยๆกับพวกเรานะครับจะ inspire มาจากหนังสือเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มา TK มาลองใช้กันครับใช่ครับปัจจุบันเรามีศูนย์เรียนรู้อยู่ที่เป็น TK ในระดับของจังหวัดนะครับที่เขาร่วมกับทางเทศบาลกับทางอบจเนี่ยอยู่ 29 แห่งใน 22 จังหวัดนะครับแล้วก็เล็กๆน้อยๆที่เป็น partner กับพวกเราอีก 200-300 แห่งนะครับ แต่ที่ใหม่เลยก็คือที่ปราจีนบุรีกับที่กระบี่นี่กำลังจะเปิดเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างเรียกว่าระบบนิเวศของการเรียนรู้ที่เชื่อมต่อกันหมด MyTK จะเป็นช่องทางหนึ่งสามารถทำให้เราเห็นว่าหนังสือเล่มนี้มีอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับถ้าเราอยากยืมเรามี Book Delivery นะครับสามารถที่จะยืม ผ่านไปรษณีย์ได้ เรามีความร่วมมือทางไปรษณีย์ไทย เรียกว่าค่าส่งไปมาเนี่ยถูกมากนะครับ ถูกกว่าที่อื่นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เข้ามาใช้กัน
ของทิงนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เคยมาของ TK Park นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น สำหรับผมอ่ะมันเป็นห้องสมุดแบบวัยรุ่นที่รู้สึกว่าเราอยากมาเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้ทำไม่ใช่ว่าแค่ห้องสมุดธรรมดาเรามีทั้ง คอมพิวเตอร์มีทุกอย่างเลยครับมีทั้งของเล่นสำหรับเด็กแล้วก็มีร้านกาแฟมีแบบว่านิตยสารแบบเรารู้สึกว่าเรามาที่นี่แล้วแบบมันทันสมัยเหมาะกับวัยรุ่นนะครับที่แบบอยากหาความรู้ให้ตัวเองผมว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยครับ ผมว่าน่าจะเป็นมุมกาแฟ เพราะทิ้งรู้สึกว่า แบบอ่านหนังสือไปด้วยกินกาแฟไปด้วยนี่คงจะแบบว่ารู้สึกดีมากๆครับ แต่ตอนนี้ก็ยังอาจจะกินไม่ได้ เพราะว่าเรามีช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ครับ ครับ ผมก็เพิ่งอ่านหนังสือได้ประมาณ2 ปี ผมก็เพิ่งเริ่มอ่านได้ประมาณ2 ปีนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ผมอ่านหนังสือก็สมาธิตัวเองดีขึ้น เพราะปกติผมแบบวอกแวกบ่อยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันดีสำหรับผมนะ แล้วผมก็ยังทำมาต่อเรื่อยๆครับ ครับผมก็ทิ้งก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมที่อยากค้นหาความรู้อยากหาอะไรให้ตัวเองแบบใหม่ๆนะครับผมคิดว่าความรู้เนี่ยมันติดตัวอยู่กับเราไปตลอดนะครับผมอยากให้ทุกคนน่ะลองศึกษาอะไรที่ตัวเองชอบ แล้วก็อะไรที่ตัวเองอยากทำนะครับ มาที่ TK Park ได้นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ
โอ้ยสบายใจเลยครับว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่า เรามีความสะอาดทุกขั้นตอนเลยนะครับแม่บ้านเนี่ยทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะฮะ60 นาทีนี้ออกมาเช็ดมาถูมาทุกๆอย่างแล้วนะครับแล้วก็การให้บริการแล้วก็เป็น touchless แล้วส่วนใหญ่เข้ามาสแกนก็เป็น QR code นะครับแล้วก็สะดวกมาที่นี่ขอให้มาที่นี่ถ้าไม่สะดวกเข้าเช็คข้อมูลผ่านออนไลน์ อยากอ่านหนังสือไปที่ TK Public Online Library กับฐานข้อมูลที่เรามีอีกมากมายนะครับแล้วก็มี MyTK อยู่สามารถเช็คว่าอะไรอยู่กันตรงไหนได้บ้าง กิจกรรมก็มีกิจกรรมออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นน้องๆ ไม่ว่ากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย หรือจะเป็นกลุ่มของ First Jobber อยู่ในการงานแล้วเนี่ยอยากเรียนทักษะใหม่ๆเขาเรียกว่าทักษะของศตวรรษที่ 21 เนี่ยสามารถมาเรียนกับ TK Park ได้ ผ่านออนไลน์ ยังไงฝากติดตามข้อมูลผ่าน www.tkpark.or.th ด้วยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะและการเข้าใช้บริการที่สถาบันอุทยานการเรียนรู้ TK Park ได้ที่เว็บไซต์นะคะ tkpark.or.th และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ TK Park Club ได้เลยนะคะ